สบายดีป่าลุง มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องบ่าวลอนเนาะ เปิดภาพบรรยากาศมากะเห็นนี่แหละนะเฮือนเนาะ สบายดียามแลงๆ เนาะป่าลุงเอ้ย ตอนนี้ก็อยู่บ้านดงหมากแงวเนาะ มาอยู่นำพ่อล่อนแม่ไล่นำน้องหั้นแหละเนาะ มาเอาน้องซอยพ่อล่อนแม่ไล่หั้นแหละเนาะ มากะเห็นบักกุ้ยเนาะป่าลุงเอ้ย คิดฮอดมันจ้อยๆ น้อย จะเฮ็ดจั่งใดเลยเนาะป่าลุงเอ้ย มื้อไผมื้อมัน ซั่นแหละ คนเฮาก็บ่แม่นสิอยู่ค้ำโลกเนาะ นี่ก็อยู่บ้านนิคมเนี่ยเนาะป่าลุงเอ้ย ก็สิพาป่าลุงเข้าครัวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ แต่เฮาบ่ฮู้ว่าพ่อลอนสิเฮ็ดหยังสู่เฮากินแลงเนาะป่าลุงเอ้ย มาฮอดกะแต่เฮิงเลยเนาะ หว่างบ่เฮิงนี่แหละเนาะป่าลุงเอ้ย พูดคำไวๆ หนาวบ่ได้ว่าได้ป่าลุงเอ้ย บัดอยู่บ้านโนนหางเนาะบ่ได้หนาวได้ อยู่บ้านโนนหางโลด จนฮ้อนพุ้นนะ พอดีพอดีหั้นนะ พอดีสบายสบายเลยนะ บัดอยู่พี้โลดว่าดมลมอุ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  หนาวบ่ได้เว้านี่ โอเคเนาะ ไปเบิ่งพ่อลอนเฮ็ดหยังสู่เฮากินแลงเนาะ ได้ผุนพ่อลอนเพิ่นจะเฮ็ดหยังดอกเนาะ
กำลังคั่วเป็ดพี่น้องเอ้ย
เห็นหง
สบายดีพี่น้อง
เห็น
ป้องปายเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย ฆ่าเป็ดสู่ลูกสาวกิน เฮาก็สิกินเดือน 3 ออกใหม่ 3 ค่ำคือกันแหละ
กินในเฮือน
กินในเฮือน เชือดเป็ดตัวหนึ่งเนาะ แล้วก็ไปรับลูกสาวมานำ พอดีกินกันครบหน้าครบตาเลยครอบครัว พ่อแม่ลูก ย่างเป็ด ต้มเป็ด ลาบเป็ด อ่ะ
หลายอย่างแท้เนาะ
ย่าง ย่างแล้วก็ลาบ
ไอ้เป็ดตัวนี้สิลกไปอีกมันบ่เนาะ มันคือบินกระดอกกระเดี้ยเนาะ
บินมากินได้
พุ้นน้องเพิ่นก็นอนอยู่เนาะป้าลุง
นอนบ่หลับ
ใหญ่ไวใด เฮาว่าบ่ได้ใหญ่บ่ได้ว่า
อ้าว มาบ่ได้ใหญ่ขนาดตกตื่น ตื่นบ่ ตื่นตาบ่ สบายดีป้าลุงจ้ะ สบายดีบ่
สบายดีป้าลุงดู เฮ้ย
เยอะ เยอะสินอนแล้ว
ยิ้ม
ปล่อยสินอนแล้ว กินแล้วก็นอน
ให้บ่ป้าลุง อ้วนกะ
เนาะ
ให้ลูกสาวย่างเป็ดเนี่ย ความมันพี่น้องเอ้ย
ดำหมดเลย
มันไผบ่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 
จักไปสินะขัวขัว ซับ
ฮะ
ซับแบบว่า
ใส่ยังไม่ต้มนะ
เฮ็ดนั่นน่ะมันบ่หอมนะมันบ่แซ่บ
มันปีกเนี่ยมันดำ
ฮะ
แล้วนอนก็ตื่นเลยนะนอน
ใส่ไปแล้วใส่ไปแล้ว
ใส่ไปแล้ว
นะ
แม่จะบอก อ้าว เฮาเรามาย่างผ่านกล้องเซยเลยพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ บ่เห็นบ่ได้เบิ่งก็เรียกว่าสุเพิ่นบ่ได้เปิด พ่อกับลูกเพิ่นสองคน ลูกชายก็เที่ยวนอนเที่ยวตื่นเที่ยวนอนเที่ยวตื่น
ใส่มะขามน้ำละวะสองหมากเนาะ
ใส่จะใส่หลายได้เด้อมีสม นี่มันย่างเป็ดหรือเผาเป็ด
ไผลูกมัน
มันพี่น้อง
เอาใบมะกรูดมาใส่
เอามาใส่รส สิลาบเป็ดที่แหลกเฮาว่าสิลาบเฮาสิได้ลาบบ่หรือบ่หรือในใดบุในนี่ลูกก็เที่ยวแต่ตื่น เฮ็ดกินก็สิบ่มีเวลาเลยค่ะตกยามแมลงมานะ นอนบ่ค่อยหึงตก
อย่ามองกันเลยเนาะ
กลางเว้นเนี่ยหอยนอนเบิดมื้อ ต้องห่วง
ปลุกให้ตื่นเฮาบ่อยากตื่น ได้เวลาปรุงเครื่องเนี่ยเนาะป้าลุงปิ้งแล้วแล้วก็มาซอยแล้วก็ลงกระซาบเนาะป้าลุงนี่แหละ เป็ดที่เฮาสิลาบเนาะ มันบ่ได้ว่าเด้อป้าลุงเอ้ยปิ้งนะไผวับวับ กำลังสิปรุงเนาะ คือเป็ดกาบอะไรบ่ ใส่ข้าวคั่วลงไป
เดี๋ยวมันก็แซ่บกว่าเป็ดกาบเลย
เป็ดเกิดบ่เนี่ย พริก
บ่ใส่เผ็ดดอก ย่านกินบ่ได้
แป้งนัว น้ำปลาลงไปเนาะ
ใส่น้ำปลาเอา
คนๆเข้ากันเนาะป้าลุง ลาบเป็ดแรง ป้าลุง ขั้นตอนสุดท้ายเนาะป้าลุง เอาผักลงไปเนาะ
ผักลงแล้วก็แล้วเรียบร้อย ตอนเป็ดกับตอนซี่ใหญ่ๆเนี่ยจักน้อยมันจะเป็นตากินเนาะ เห็นตอนเป็ดตอนเขียดเนี่ย ว่าไปแหละเห็นตอนเป็ดตอนไก่มันจะเป็นตากิน
คนๆให้เข้ากันเนาะป้าลุง เสร็จสิ้นเรียบร้อยเนาะ แนวใดเนาะหน้าตาสีสันน่ากินเนาะป้าลุงลาบเป็ดเนาะคุณ หมดเจ้ามากินนำกันเด้อป้าลุงเลย
พอบ่ได้เฮ็ดเผ็ดนะจะกินเผ็ด จวดพี่น้องเอ้ย ลาบเป็ด ต้มเป็ด
แจ่วบักพริก
บ่หลายอย่างพี่น้องเอ้ย ส่ำนี้ก็หรูหราแล้ว
ร้อน พอกัน กุกในหนาเหือน
กินข้าวนำกันเด้อป้าลุง
แม่ลูกอ่อนก็สิกินยากแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ย เนาะ
น้องน้องขำครับ
ตามนำกันเด้อ ท่านผู้ชม
โอ้โอ้โอ้แพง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 
นี่ มันอยากกินลาบเป็ดบ่บักหำนี่
มันจะบีบแตกหาอย่างวะ หมด เป็นนางแหลมจบข้างนี่
ที่บ่มาเคิน
อืมมาแล้ว
เนาะ
น้ำ
น้ำมะนาวนะ
น้ำปลา
เอาไปดึกกินเด้อ
อืมค่ะ เอาไว้ล้างมือ
แซ่บเลย
อย่าหายนะลูกเด้อ
เป็นยัง
หาย
สิโป้งมันสบายจะให้ได้ลูกเลย
อ่ะเอาอุ้มมันก็หาย
เอา
บอกมันไว้
อย่าให้ได้ลูกเลย พ่อแม่กินข้าวได้ป่ะครับ นี่บอกเถอะ
เกลือมันแซ่บเนาะ กรอบหวานอะไรวะ อืม อืม ดึงออกซะหยางซาได้หัว อืม ดึงลูกซาแท้
เอานอนเอามา บ่ได้นอนบ่ แซ่บบ่ละตะวัน
แซ่บ
เผ็ดดีบ่
ได้ยินอยู่บ่
ตามมันนะ มันตดด้วย ฮะ เครื่องในหมดครับ เฮ้ยบ่เผ็ดไหน ยังจะกินบ่ได้ ยังลูกกินบ่ได้
อืมอืมอืมเรียกเบิดอารมณ์แล้วแบบ
ยังบ่ครับ
เบิดอารมณ์มัน อืม
บ้านกักนี่เมื่อคืน
อันนี้ตูดไปด้วยเลย
หืม
ตูดก็ออกไปดูไปสะโกงมาลง อยากนอนมาจังเดี๋ยวเพิ่มปล่อย อ๊บ เย้อ๊บมันอยากนอนแบบ นี่มันอยากนอนแบบนี้ อืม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  เออ เออ น่ะหานอนสามโลสี่โล
แล้วพักแปะมาเนี่ยเสือ เอาหมอนนะ
โอ้บ่
หืม
มันหยำมันเหยอะมันดอก
ไม่เอา
เห็นเศร้าชิวอยู่คอมันเป็นหวัด
มันก็มีส่วนเหมือนกันนะ
ยังคือเก่า
ไม่ได้มันก็มาตันดังมันหน่อยเนี่ย เออ นอกจากหา ว่าโต๊ะหมอนเหมือน
ตกหมอนนั่งใส่หมอน
ยันขึ้นยันขึ้น โอ้ยแซ่บเด้อ โอ้ย
หมอนน่ะ แบบเละเดีเอายังบ่อิ่มเลยพี่น้องเอ้ย
แซ่บเด้อ
ให้สองพอลูกกินก่อนกินน้ำหลังดอก
โอ้ยเท่มาก
ว้าย ตกหมอนแล้ว
นะเอาทีครับ กินกินสิไปเบิ่งเอง
ยังบริยานะคะพี่น้องเอ้ยให้บ่าวเรากินแล้วก่อนเปลี่ยนเนาะ กินบ่มีความสุขดอกลูกให้
ลาพระจ่าพี่น้องเอ้ย ลาไหนน้องว่าลา
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยป้าลุงไว้พบกันใหม่คลิปหน้าลงไปแล้วสบายดีจ้า